ห้าดอกนะ อืม เก็บไปจ้ะ ป้าไม่ลึก เข้าไปส่อง เพื่อน มันอยู่ใต้นี้สองดอก มาดูดิ มาดูดิ ใช้ได้ไหม มืดแล้วนะ ยังไม่ถึงบ้านเลยอู้หลายดอกเลยเนี่ย <laughs> ทำไมหลายดอกล่ะ อุ้ย กันเลยกันเลย นี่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 อู้เนี่ย โอ้โอ้ใจเย็นใจเย็นเธอ นู่นอีกดอก ใจเย็นใจเย็น นี่อีกดอก เห็ดเนี่ยหนอนไม่ค่อยกินไม่ค่อยเยอะนะในดอกนะ โอ้ย ไปอยู่อะไรใต้นั้นนะ คือเอายากเด้อ นะ เพื่อนมา ห้าดอก นี่ <laughs> ห้าดอกนะ ไม่ได้มีแค่นี้นะมีอีกมีอีก นี่จ้า นี่ มีอีกเด้อนี่ อยู่ตรงนี้ นี่จ้า แบ่งไปนิดนึงแต่อร่อยอยู่ อยู่ตรงไหนอีกจ้า นี่เด้อจ้าเพื่อนๆโอ้ยคู่แฝดเลยนะจ้า อืม อืม สาม ไปรวม นี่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  ว้าย หัว หัวเธอ อุ้ยอันนี้เขากินแล้วอะอุ้ยเสียดายแท้ละให้เขาไปนะเราได้แค่สามตรงนี้สามดอก เนี่ย พังผ่านจ้า เด้อ จะโดนข้อหาไหมเนี่ยอันนี้เห็ดผึ้งหวานเด้อจ้า แต่เห็ดผึ้งจ้า เด้อนี่ เห็ดผึ้งเด้อ อันนั้นน่าจะเป็นไข่มุกกันนะฮะอันนี้เห็ดผึ้ง วางนี่ก่อน เพื่อนนี่ดอกนึงดอกนี้โอเคอยู่นะ เนี่ยใช้ได้นะ มันเหมือนเห็ดข้าวจีนะแต่บ้านที่นี่ก็เรียกว่าเห็ดพิษ อืม นี่เด้อจ้าเพื่อนๆไหนเนี่ยดอกนี้ได้ไหม ดอกมันแบนเลย ผอมแรงมากเลย นี่อีกใช่ไหมจ๊ะโอ้ยดอกน้อยโคตรไม่เอา น้อยเกิน ได้แค่สามดอกจ้า ก็ยังดีนะ กลับบ้านแล้วรู้ว่าเห็ดอะไรจ้ะเพื่อนๆเนี่ย แต่ว่ามันคล้ายๆเห็ดที่ อืมเรียกไม่ถูกแล้วเห็ดอะไรเนาะ มาเก็บเห็ดหลังวัน หยุดเนี่ย จะได้สักกี่ดอก มาส่องเฉยๆนะจ๊ะ อืม มาจ้า เห็นไหม ดอกมันก็น่ารักดีนะเพื่อนๆเห็นไหม แห้งนะ โอ้โห อีกแล้วยากอยู่แล้ว <laughs> จะตกขอบตลอดเลย นะเพื่อนๆเห็นปะ เนี่ย เห็ดอยากเกิดนะจ๊ะเพื่อนๆเจอเห็ดทิ้งมีดเลย อืมทรงมันเลยจ้ะ ทรงของเห็ดผึ้งหวานเลยจ้ะ อืมแห้งมากเลยนะเนี่ย มันแห้งมากเลยแหละ มันลุ้นสิอันนี้มันใช่ไหมโอ้ยหนอนกินแล้ว เก็บไปจ้ะ ขามันยาวนะเห็ดส้มเนี่ย เพื่อนดูนะ ยาวเลย น่ากินเลย เธอชอบกิน ยังไม่เห็นเห็ดผึ้งเลยเพื่อนๆ เห็ดผึ้งแรงมากเลยเพื่อนๆอันนี้อันนี้จับโทรศัพท์ไว้นะเนี่ย หัวเอื้อมออก โอ้ยเหมือนเห็ดจะเปื่อยเลย เห็ดขึ้นยากเพื่อนๆแรง เดี๋ยวไปเล็มเอา เห็ดมันมันแรงมากจ้ะทุกคน มีก็ลอยคนหาเยอะแยะเลย ไม่รู้จะดีไหม เพื่อนมันวันนี้มามันไม่มีเห็ดเลยนะ ป่าข้างบ้านนี่แหละเข้าไปตั้งลึกในแอบลุงบอกว่าอย่าเข้าลึกนะจ้าไม่ลึก <laughs> เข้าไปส่อง นี่เห็ดผึ้งนะหัวน้ำตาลนะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปเลาะข้างทางของเราดีกว่านะ เรียงรอเลยดูดิ สาม หน่อเลยจ้า โน่นอีกอ้าวนะจ้ะ เก็บแหละอันนี้เก็บให้พี่เขานั่นแหละ จ้าทุกคน เราเก็บไปฝากพี่คนไทย อุ๊บ เมื่อกี้มันร่วงจากถังนะหัวหักเลย <laughs> มาจ้ะทุกคนนี่ มันไม่มีเห็ดจริงๆนะแหลงวันนี้เรามาเล็มเฉยๆนะเล็มหลังจากเขาเข้าป่ากันโคมๆแล้ว เอ้า เพื่อนจะได้กินไหมเนี่ย <laughs> ไอ้เปื่อยด้วยจ้ะ เสียดายมันไม่มีจริงๆนะจ๊ะ คนเข้าป่าเยอะมากเลย ดูความแรงดิโอ้โหนะ เพื่อนๆวันนี้เป็นวันเล็มเห็ดเลยนะ ฝนไม่ตก สองอาทิตย์แล้วนะ แล้วอากาศเริ่มเย็นลงจ้าแล้วคนก็หาเห็ดเยอะมากเลยจ้ะ <laughs> อันนี้ป่าแห้งๆนะจ๊ะป่าตามทางนี้แหละจ้ะ ไม่มีจ้ะไม่มีป่านี้นะ เดี๋ยวเราจะลองไปเลาะป่านู้นอีกรอบนึง ป่าไกลๆนะจ๊ะ มาหน่อย ได้ไหมได้อยู่นะ เดี๋ยวเราไปเลาะถีบจักรยานกลับแล้วจ้าเพื่อนๆแล้วก็เลาะๆมาคนเดียวเลิกงานมา มามอง หาเพื่อมีเห็ด ขึ้น คนหาเยอะจ้ะ ดูดอกนี้สิ โอ้ยดอกนี้ดีทีเดียว อีกที่หนึ่งเราไม่ได้ไปเก็บนะถ้าเราเดินไปหน่อยก็มีจ้ะแต่ว่า เขาเป็นแมงเยอะเราว่าเราเสียเวลา วันนั้นมาเป็นแมงเกือบหมดเลยเราก็เลยว่าไม่ไปดีกว่าอันนี้โอเคนะ อันนี้ คนชอบเนาะ ชอบเข้าป่าอากาศมันดีดีเพื่อนๆ สดชื่นมากเลยอากาศอะ ไม่มีแมงอะอันเนี้ย เดี๋ยวไปล้างน้ำ ตัดมากเดี๋ยวเนื้อหายหมด อันนี้ นี่ ไปโดนมันก็เลยเอา ลูกเล็กๆแต่ว่าใช่แหละจ้ะ ถ้าไม่มั่นใจอย่าเอาไปกินเด้อจ้ะอันนี้ใช่จ้ะ เราไม่ไม่เซียนนะแต่ว่า เก็บเห็ดกินเห็ดนี่เราก็ดูคนรอบข้างแล้วก็ ศึกษาจากแอปด้วยจ้ะเพื่อนๆสวีเดนเขามีแอปให้ดูนะ ฟรี โอ้ยวันนี้ทำไมได้น้อยแล้วก็ไม่มีหนอนน่ะ ดีใจจัง ได้เห็ดผึ้งไม่ถึงสิบดอกนะ แต่ว่าเห็ดผึ้งขาลายได้หลายดอกอยู่ อันนั้นเอาไปฝากพี่เขาละจ้า โอเคเลยนะ อันนี้นะ ไม่ได้เลยจ้ะ กินแล้ว อันนี้ล่ะ โอ้โหเพื่อนๆนี่แหละสงสัยหนอนจะเริ่มอิ่มกันนะ แต่เขากินกินทะลุทะลวงจริงนะหนอนนะ ได้เลย ให้เพื่อนๆดู มีนิดมีหน่อยก็ได้ดูจ้ะ อันนี้ อืมอ้าย คิดว่าจะดีเนาะ ดูมันมีแววด้วยแหละ ดูดิ เพื่อนๆ ใช้ได้ไหม ตรงนี้ไม่ได้ ตรงนี้ไม่เอา นี่ได้อยู่ ตัดตรงนี้ไป นี่ โอเค งั้นนึกถึงคนที่เขาไม่มีด้วยนะ อร่อย ไปกลับบ้านแล้วจ้ะ หนังแกะเยอะมากเลยเพื่อน เราว่าเป็นหนังแกะนะ ไม่ใช่หนังไก่ มาดูกัน อืม หนังแกะ กำลังกินเลยนะ นี่ เยอะเลย อืม นู่นขาวหมดเลยจ้ะ เห็ดหนังแกะจ้ะ มีแต่งามๆมันกินได้นะจ๊ะ แต่มันแค่หนึ่งดาว เพื่อนๆดูดิ นี่ โอ้ยยังงามเลยจ้ะ เห็ดหนังแกะนะจ๊ะ นี่ เดี๋ยวเราเอาไปดูแล้วก็ลองทำกินสักหน่อย เสียดายเนาะ เยอะมากเลยนะ เนี่ย เห็ดหนังแกะ เยอะมากเลย กินได้หนึ่งดาว ไม่เป็นพิษนะจ๊ะอันเนี้ย เดี๋ยวเราเอาไปลอง เอาไปลองหน่อยนึง เดี๋ยวถ้าอร่อยเดี๋ยวมาเอา ต้องมาเอาวันพรุ่งนี้มะรืนนะ ไม่งั้นมันแก่เร็ว เอาไปลองหน่อย อู้ หลายคักเพื่อนๆ เห็ดหนังแกะเด้อ กินได้หนึ่งดาว
อันนี้ลองแล้วนะจ๊ะนี่เอามาลองนะจ๊ะ คือเขาบอกว่าถ้าถ้าเราต้มเห็ดด้วยกระทะทองเหลืองหรืออะไรสักอย่างเนี่ยไม่แน่ใจนะ เออมันจะเป็นสีดำนะจ๊ะเห็ดนี้นะอันนี้เราต้มด้วยกระทะไอ้หม้อธรรมดาจ้ะเพื่อนดูดิเนื้อมันจะออกเหมือนสีของอ่าเลมอนนะจ๊ะ น่ากินเลยเห็ดหนังแกะนะจ๊ะ